เชื่อมต่อมือถือแบบไร้สายกับรถฟอร์ดของคุณง่ายๆ เปิดบลูทูธบนสมาร์ทโฟน กดปุ่ม phone บนหน้าจอรถ จากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วกดยืนยันรหัสบนสมาร์ทโฟน เท่านี้ก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย ลองมาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจกันเลย โทรออกง่ายๆ ผ่านคำสั่งเสียง เช่น โทรหาคุณพ่อ เช็คข้อความด่วนและใช้คำสั่งเสียงตอบกลับข้อความได้เลย เล่นเพลย์ลิสต์สุดโปรดด้วยคำสั่งเสียง จะทริปไหนก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เช็คตารางงานได้ง่าย ยังไงก็ไม่พลาดธุระสำคัญ ค้นหาเส้นทางที่ดีที่สุด ดูข้อมูลร้านอาหารหรือปั๊มน้ำมันใกล้เคียง ถึงจุดหมายแบบไร้กังวล เพื่อความปลอดภัยระหว่างใช้งานคำสั่งเสียง ต้องมีสมาธิและจดจ่อกับการขับขี่นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออุปกรณ์กับ Sync 4A ได้ที่ www.ford.co.th.